กรมสวัสดิการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ตัวไทยพวกเขา้วหุ่นใหญ่และใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการเป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานกสลอไม่เสื่อมคลายกรมสวัสดิการในคุ้มครองแรงง ปสารรวมจิตรวมใจใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอนอะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวร์ผลประโยชน์พักซอดในองค์กรเราไม่มีพนธกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรอารกิจเราสำคัญการ ต้องปลอดภัยสุดชลิดและโปร่งใส